ใครก็ตามครับที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายแล้วยังลังเลอยู่ว่าอาชีพวิศวกรฝ่ายขายยังน่าทำอยู่หรือเปล่าครับต้องดูคลิปนี้ครับเพราะคลิปนี้จะบอกว่านะ9สิ่งที่คุณต้องพิจารณาว่าวิศวกรฝ่ายขายยังน่าทำสำหรับคุณหรือไม่โอเคไหมฮะติดตามชมครับ ทุกคนวันนี้พบกับผมดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยครับสำหรับคนที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายผู้จัดการฝ่ายขายเอาคลิปนี้ครับไปอธิบายให้ฟังว่าอาชีพของวิศวกรฝ่ายขายยังน่าทำอยู่อีกหรือไม่นะเพราะหลายคนเองไม่มั่นใจหลายคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนะเราจะทำ sales engineer ต่อไปดีหรือเปล่านะครับอธิบายให้ฟังก่อนที่จะเข้าตรงนั้นนะครับใครที่เป็นแฟนคลับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะอยากจะพัฒนาความรู้หรืออยากที่จะทำให้สังคมนะอุดมปัญญาแล้วเรียนรู้ต่อไปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้กับทุกคนเองประสบความสำเร็จไปด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยนะต่อจากนี้ไปใครฟังแล้วฟังไม่ทันก็อย่าลืมนะครับสแกน QR code คุณสามารถที่จะไปนะขอสไลด์ใน QR code ได้ก็สแกน QR code แล้วก็ขอสไลด์กันอันนี้เรามาดูกันว่า9เหตุผลหลักครับที่อาชีพวิศวกรฝ่ายขายน่าทำที่สุดหลายคนยังลังเลว่าเราจะทำอาชีพวิศวกรฝ่ายขายดีหรือไม่ตอบเลยครับว่าเป็นอาชีพที่น่าทำมากที่สุดนะเรามาดูกันครับว่าสาเหตุที่น่าทำเพราะอะไรครับข้อที่1ครับเทคโนโลยียังเป็นเรื่องจำเป็นตราบใดก็แล้วแต่ที่เทคโนโลยียังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเรานะเขาต้องการวิศวกรฝ่ายขายเพราะนะเรามีความรู้ในการที่จะอธิบายเทคโนโลยีให้กับลูกค้านะหน้าที่ของเราคือนะเรามีความรู้ทางด้าน engineer เรามีความรู้ทางด้านวิศวกรเรามีความรู้ที่จะถ่ายทอดให้กับคนฟังได้เข้าใจเพราะฉะนั้นเขาต้องการใครครับเขาก็ต้องการวิศวกรฝ่ายขายในการที่จะอธิบายนะให้ลูกค้ามีความเข้าใจโอเคนะเพราะหนึ่งตราบใดก็แล้วแต่ที่เทคโนโลยียังไม่มีที่สิ้นสุดและมันไม่มีโอกาสที่จะสิ้นสุดเพราะมันจะต่อเนื่องยาวไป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 นะรุ่นเก่าก็แบบหนึ่งรุ่นใหม่ก็แบบหนึ่งรุ่น ต่อไปในอนาคตก็เป็นรุ่นที่ advance ขึ้นไปเขาต้องใช้คนที่จะนำเสนอในเรื่องของ Product สินค้าที่เป็นเทคโนโลยีก็ต้องอาศัย Engineer อยู่นั่นเองถูกไหมครับนะ ข้อที่2ครับเรามาดูกันถ้าคุณต้องการนะรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเพราะอย่าลืมนะครับเราขายสินค้าทิ้ง volume มันเยอะปริมาณมันมาก สินค้าที่เป็นเทคโนโลยีราคามันก็จะแพงกว่าทั่วๆไปเมื่อราคามันสูงราคามันแพงกว่าทั่วไปทำไงฮะเกิดอะไรขึ้นครับก็จะทำให้ค่าตัวของวิศวกรฝ่ายขายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดว่าสาเหตุที่ยังน่าทำอยู่เพราะมันเป็นที่เขาเรียกว่ารายได้ดีกว่าในอีกหลายๆอาชีพ นะมันจะมีอาชีพอะไรบ้างครับที่เราเข้าไปคุยทางด้านของเทคโนโลยีให้กับลูกค้าฟังแล้วเราจะได้รายได้ได้ดีเท่านี้เพราะฉะนั้นวิศวกรฝ่ายขายยังเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นต้องบอกนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ให้กำลังใจสำหรับคนหลายคนที่ยังไม่มั่นใจว่าจะมาทำอาชีพวิศวกรฝ่ายขายหรือไม่หรือใครที่เป็นผู้จัดการฝ่ายขายก็เอาคลิปนี้ไปบอกให้น้องนะครับให้น้องเขาเข้าใจเขาจะได้มีกำลังใจโอเคไหมในการที่จะมาทำอาชีพวิศวกรฝ่ายขายอย่าเพิ่งปิดตัวเองอย่าเพิ่งปฏิเสธตัวเองอย่าคิดว่าตนเองนั้นไม่มีความพร้อมอย่าคิดว่าตนเองนั้นไม่ชอบกลับมาเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ในฐานะที่เราเป็นวิศวกรฝ่ายขายนะ
Oh yes.
ข้อที่3ครับเรามาดูกันข้อที่3มีโอกาสพบผู้บริหารระดับสูงอันนี้มันเป็นโอกาสที่ท้าทายมากนะคำว่าท้าทายหมายความว่ามันมีกี่ครั้งครับที่คุณทำงานในตำแหน่งพนักงานทั่วไปแล้วมีโอกาสเจอ CEO บริษัทเจอ MD บริษัทเจอชาวต่างชาติที่มาจากต่างประเทศเพื่อมาเป็นผู้บริหารในประเทศไทยโอเคไหม
Oh yes.
แต่วิศวกรฝ่ายขายคุณมีโอกาสเจอฮะ นะแล้วมันดียังไงเอ้าเมื่อเราเจอระดับผู้ใหญ่เราก็จะเข้าใจแนวคิดของเขาก็จะเป็นแนวทางในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นนะทำไมเขาถึงจะเปิดใจเปิด โอกาสให้คุณเข้าไปเจอเพราะคุณมีเทคโนโลยีอยู่ในมือคุณมีความรู้ทางด้านเทคนิคอยู่ในมือเขาต้องการฟังเสียงจากคุณให้คุณแนะนำ solution ให้กับเขาเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่จะลงมาดูเองนะคนที่เป็น CEO คนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเขาจะเข้ามาคุยกับคุณด้วยตัวคุณเองโอกาสก็จะอยู่ที่คุณแล้วน้องๆเอ้ยน้องๆ engineer นะคุณเข้าใจไหมน้องๆเซลล์วิศวกรฝ่ายขายคุณเข้าใจไหมนะนั่นเป็นโอกาสของคุณถ้าคุณทำงานในตำแหน่งอื่นคุณอาจจะไม่มีโอกาสในการคุยและเขาก็ไม่เห็นความสำคัญในการที่จะมาพูดคุยกับน้องๆที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายโอเคนะ เห็นไหมเห็นยังไหมอาชีพวิศวกรฝ่ายขายยังหอมหวนอยู่นะยังน่าทำอยู่นะฮะนะใครที่ยังลังเลอยู่กระโดดเข้ามาฮะลองดูนะสักตั้งหนึ่งฮะแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันน่าทำจริงๆนะทำแล้วมันเป็นยังไงนะทำแล้วเป็นไงทำแล้วก็ติดกับดักฮะติดกับดักก็คือเป็นไงไม่อยากออกฮะเพราะธุรกิจนี้เพราะอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ยังน่าทำอยู่นะข้อที่3ครับมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ ทุกครั้งที่มันมีสเปคมีรุ่นใหม่มีเครื่องสมัยใหม่เข้ามาเขาต้องการวิศวกรฝ่ายขายให้ไปนำเสนอแน่นอนที่สุดครับการที่คุณจะมีเทคโนโลยี transfer มาคุณจะ transfer จากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบินไปเพื่อจะไปเรียนรู้ว่าไอ้สินค้าตัวนี้ทำไงเครื่องจักรตัวนี้ทำไงอุปกรณ์ตัวนี้นะมีหน้าที่นะช่วยเหลือลูกค้าได้อย่างไรบ้างสิ่งเหล่านี้ครับความรู้มันไม่เกิดเองคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องไปหาต้นตอก็คือไปหาผู้ผลิตที่เขาจะอธิบายคุณว่าสินค้าของเขาทำให้กับลูกค้าได้อย่างไรบ้างโอเคนะสินค้าของเขาทำให้กับลูกค้าได้อย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นอาชีพวิศวกรฝ่ายขายก็จะเปิดโอกาสให้คุณบินไป พูดคุยกันไปเรียนรู้ไปอบรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแล้วก็กลับเข้ามาเพื่อจะนำเสนอให้กับลูกค้านะเห็นข้อดีไหมครับยังมีข้อดีเยอะแยะนะผมพยายามที่จะกระตุ้นแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับน้องๆวิศวกรฝ่ายขายมาเถอะครับมาทำเถอะครับมาทำกันเยอะๆมาเป็นนะเขาเรียกว่าวิชาชีพเดียวกันมาเป็นเซลล์มาเป็น sales engineer นะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะอ่ะข้อที่5อย่าลืมนะครับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วใครที่จดไม่ทันก็สแกน QR code มาขอสไลด์ได้หรือจะมาพูดคุยมาปรึกษาผมก็สแกน QR code มาพูดคุยกันเราเป็นพี่เป็นน้องกันเราเป็นวิศวกรฝ่ายขายรุ่นแรกๆทุกคนเป็นวิศวกรฝ่ายขายรุ่นใหม่มาแลกเปลี่ยนกันมาคุยกันว่าหนทางของความสำเร็จทำได้อย่างไรบ้างผมเคยทำตัวเลขที่สูงนะฮะสูงที่สุดเนี่ยประมาณ1,000 กว่าล้านต่อปีนะฮะต่อปีก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเพราะฉะนั้นนะอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดแต่ก็มีประสบการณ์ในการที่จะแลกเปลี่ยนกับน้องๆผู้จัดการฝ่ายขายน้องๆที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายมาแลกเปลี่ยนกันครับนะจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในการขายให้กับลูกค้า มีโอกาส train ความรู้ใหม่ๆข้อที่5ข้อที่5ยังเป็นสิ่งที่หอมหวนมากคือคุณมีโอกาสได้ train ความรู้ใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆอ้าวตอนนี้ก็มีเรื่องของ AI เครื่องจักรตัวนี้บริหารจัดการด้วย AI อ้าว AI ทำไง ส่งวิศวกรไปขายไปดูซิว่าไอ้ AI กับเครื่องจักรของเรามันทำงานร่วมกันได้อย่างไรบ้างเห็นไหมฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะเรามีโอกาสได้อัปเดตข้อมูลได้เรียนรู้เร็วกว่าคนอื่น โอเคไหมคนอื่นเขายังตามไม่ทันนะเราอัปเกรดลองจินตนาการอยู่สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในวงการรถยนต์คุณขายสินค้าที่เป็น spare part ให้กับ โรงงานรถยนต์อย่าลืมนะฮะณวันที่เรายืนอยู่นี้เขากำลังออกแบบรถยนต์ในรุ่นโมเดลหน้าซึ่งอาจจะออกรถนะฮะ2 ปี 3 ปีข้างหน้าตอนนี้เขากำลัง work เอาถ้าเราเป็นวิศวกรฝ่ายขายเราก็จะรู้ข้อมูลก่อนเลยว่าเฮ้ยรถรุ่นนี้มันจะออกนะต่อไปมันต้องเป็นแบบนี้นะแนวโน้มเป็นแบบนี้เทคโนโลยีเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะเราได้รับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลา เราจะล้ำหน้าเราจะกลายเป็นมนุษย์ tech มนุษย์ล้ำหน้ากว่าชาวบ้านนั่นคือโอกาสที่สำคัญของคนที่ทำงานในฐานะเป็นวิศวกรฝ่ายขายครับ ข้อที่6ครับเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในการทำงานอิทธิพลไม่ใช่นักเลงนะครับแน่นะอิทธิพลไม่ใช่เป็นผู้วางก้ามนะครับแน่อิทธิพลไม่ใช่เป็นคนที่ข่มเหงเขานะครับแน่นะเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในการทำงานอินฟลูเอนเซอร์คืออะไรครับเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจทำให้ทุกคนเองเนี่ยอยากเข้ามาหาเราเพราะเราเป็นแหล่งที่มีข้อมูลเราจะรู้จักลูกค้าเราจะรู้จักเทคโนโลยีเราจะรู้จัก solution เราจะรู้จักความต้องการของลูกค้าเราจะมีความต้องการทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นนะเราจะเป็นผู้มีอิทธิพลเราจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เราจะให้ข้อมูลกับทุกแผนกเขาจะฟังคุณเพราะคุณเป็นคนที่เป็นศูนย์กลางของความรู้ทำให้ทุกคนเองเนี่ยตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยคือการที่เราได้รับข้อมูลความต้องการจากลูกค้า เห็นนะ เมื่อเราเสียงดังเราคุยได้ดีนะครับคนอื่นก็จะฟังนะเราเป็นคนที่มีอิทธิพลแต่ไม่ใช่บอกให้ไปข่มเขานะ ไม่ได้บอกให้เอ้ยเราแม่งแบบเจ๋งเรานี่ไม่ใช่นะครับไม่ให้ไปข่มเขาไม่ให้ไปดุเขาไม่ให้ไปต่อว่าเขานะคำว่ามีอิทธิพลก็คือมีบารมีนั่นเองอ่ะแหมพูดไปแล้วเขาเรียกอารมณ์ feeling ของความเป็นวิศวกรฝ่ายขายแม่อาจจะสบถคำนิดหน่อยนะเรา มันขึ้นอ่ะมันเป็นวิศวกรฝ่ายขายมันเป็นรุ่นเก่ามันแบบเป็นรุ่นที่แบบเป็นไงนะเมื่อก่อนขายกันสนุกสนานนะฮะขายกันทีโอ้โหเยอะนะอ่ะมาขอดู7ครับ ภาพลักษณ์ดูดีมากนะภาพลักษณ์ของคนที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายมันต้องเท่มันต้องดูดีไม่มีเปื้อนๆไม่มีมามันไม่มีนะเรา มีภาพลักษณ์ที่ดูดีมากที่ดูดีคือทุกคนเองก็จะมองว่าเฮ้ยเราเป็นวิศวกรฝ่ายขายเรามีทั้งความรู้เรามีทั้งความสุภาพเรามีทั้งกาลเทศะเรามีทั้งบุคลิกภาพแต่งตัวเสื้อผ้านะมันดูดี เขาก็อยากจะคุยกับเราด้วยเขาก็อยากติดต่อเราด้วยเขาก็อยากจะประสานงานเขาก็อยากจะให้ความช่วยเหลือกับเรานะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเครดิตนะฮะนะเป็นเครดิตของคนที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายเพราะถ้าเราแต่งตัวแล้วดูดีลูกค้าเขาจะอยากคุยกับเรา นะอ่ะมีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนนะครับเชิงลึกจากผู้ออกแบบสินค้าหมายความว่าเวลาเขาจะมาให้เราขายสินค้าคนที่เป็นดีไซเนอร์คนที่เป็นออกแบบสินค้าปกติเขาจะถูกเก็บตัวฮะไม่ให้เจอใครครับเพราะคนนี้เขาสำคัญ เขากลัวความลับหลุดออกไปถึงคู่แข่งแต่คนที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายจะมีโอกาสเจอคนนี้ฮะเพราะคนนี้จะเป็นคนถ่ายทอดความรู้ให้กับวิศวกรฝ่ายขายเพื่อเอาไปถ่ายทอดให้กับลูกค้าอีกทีเพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสเจอเลยฮะต้นตอเลยฮะว่าคนที่ผลิตสินค้าตัวนี้คือใคร เขามีแนวคิดอย่างไรเราก็ดึงแนวคิดของเขามาอ่านความคิดของเขาก็จะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเห็นนะฮะอันนี้คือข้อดีมากๆข้อดีมากๆคนปกติไม่มีโอกาสเจอหรอกครับถึงแม้คุณเดินสวนไปสวนมาคุณก็ไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นคนออกแบบใครเป็นวิศวกรออกแบบคนที่เป็น sales engineer เท่านั้นที่จะรู้จักเขาได้นะครับมาดูนะอย่าลืมนะใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะครับนะติดตามกันเยอะๆกับผมดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยใครที่จดไม่ทันก็สแกน QR code มาขอสไลด์กันไปใครจะซักถามพูดคุยก็สแกน QR code มาพูดคุยกันไปผมไม่มีอะไรนะครับผมอยากให้น้องๆที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายประสบความสำเร็จแล้วเราเดินไปด้วยกันเราจับมือกันนะครับก้าว ข้ามอุปสรรคต่างๆเพื่อประสบความสำเร็จไปด้วยกันยังมีเหตุผลอื่นๆอีกนะครับยังมีเหตุผลอื่นๆอีกไหมนะถ้ามีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเพิ่มเติมแก้ไขจากคลิปนี้ช่วยเม้มมาใต้คลิป โอเคไหมทำให้เห็นว่าวิศวกรฝ่ายขายยังเป็นอาชีพที่มีเสน่ห์เป็นอาชีพที่น่าทำยังเป็นอาชีพที่น่าเข้ามาสัมผัสและมาน่าเรียนรู้แล้วเราเติบโตไปด้วยกันไม่ว่าคุณจะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายคุณเป็นวิศวกรฝ่ายขายโอเคนะครับเราสัญญาว่าเราจะเติบโตไปด้วยกันเราไม่ทิ้งใครไว้ครับเราไปด้วยกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับวันนี้ผมดร.สุรชัยเป็นรุ่นพี่วิศวกรฝ่ายขายลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันและจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ครับ